เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้หลวงพี่อยู่ที่วังบัวบานนะดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ก็จะได้มาอ่านในพระไตรปิฎก เล่มที่ สี่สิบเจ็ด ของฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยนะ ในเล่มที่สี่ สี่สิบเจ็ด ในเรื่องราวของ กิงสีละสูตรในเรื่องของหิริสูตรแล้วก็ ถ้อยคำของพระวังคีสะนะ ที่จะได้มาคุยในวันนี้ซึ่งใน กิงสีละสูตรนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่พระสารีบุตรกราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะว่านรชนนั้นเนี่ยพึงจะต้อง ประพฤติตัวมีปกติอย่างไรนะพระองค์ก็ทรงตรัสว่าปุถุชนเอ้ยนรชนนั้นเนี่ยก็พึงที่จะต้องเป็นผู้ที่มีความ อ่อนน้อมถ่อมตน นะเมื่อตัวเองไปหาครูนะก็พึงที่จะ รู้จักกาลเทศะนะฟังถ้อยคำสอนของครูด้วยความเคารพนะระลึกถึงเนื้อความที่ครูสอนมีความสำรวมให้เกียรติ แล้วก็ประพฤติเอื้อเฟื้อต่อครู โอ้ฟังแล้วก็ซาบซึ้งใจอ่านแล้วก็ซาบซึ้งใจนะใน ถ้อยคำที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสสอนพระสารีบุตรนะเพราะว่าความเป็นผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้นเนี่ยมันเป็น มันเป็นบุญกิริยาวัตถุสิบในข้อที่สี่แล้วมันเป็นเสน่ห์ของคนเราเพราะว่าผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยก็จะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย นะนอกจากนี้ ผู้ที่มีพระคุณต่อเราอย่างมากล้นนารองจากพ่อแม่คือครู ครูที่ประสิทธิ์วิชาความรู้นะ วิชาความรู้ให้เราได้ไปทำมาประกอบสัมมาอาชีพนะทั้งทางตรงทางอ้อมเพราะนั้นการที่เข้าไปหาครูก็พึงดูกาลเทศะเมื่อฟังครูสอนนะให้ความรู้ก็พึงที่จะมีความสำรวมมีความ ตั้งอกตั้งใจนะ ด้วยความเคารพนะ ระลึก นะจดจำถ้อยคำของครู นะเพื่อให้ครูนั้นเนี่ยได้มี กำลังจิตกำลังใจนะที่จะได้ สอนสั่งนี่ก็จะเป็นเป็นสิ่งที่นรชนพึงที่จะต้องกระทำในกิงสีละสูตร นะส่วนในเรื่องราวของหิริสูตรนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ พระองค์ทรงตรัสว่าความเพียรนนั้นเนี่ยนะจะทำประโยชน์ให้กับชีวิตเรานะจะทำให้เรานั้นเนี่ยมีความสุขมีความเจริญนะผู้ที่มีความอยู่ในความสงบสงัดนะก็จะเป็นผู้ที่มีความไม่กระวนกระวายต่างๆเหล่านี้เป็นต้น หรือในถ้อยคำที่พระวังคีสะพระสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงเออได้ที่ได้กล่าวสอนแก่เรา อุบาสกอุบาสิกาว่าบุคคลนั้นเนี่ยพึงกล่าววาจาที่ทำให้ตนไม่เดือดร้อน นะคือไม่กล่าวไปแล้วทำให้ต้องมาถูกฟ้องอ่ะ ในปัจจุบันก็ถูกฟ้องหมิ่นประมาทอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เป็นการกล่าววาจาที่เบียดเบียนผู้อื่นนะไปให้ร้ายผู้อื่นอะไรต่างๆแบบนี้เป็นต้นนะวาจาที่พูดเนี่ยก็พึงที่ต้องเป็นคำสัตย์คำจริง และวังพระวังคีสะก็ สรรเสริญถ้อยคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นถ้อยคำอันเกษมเป็นวาจาอันเกษมเป็นวาจาสูงสุดเป็นวาจาที่ เพื่อไปสู่บรรลุพระนิพพานได้ นะนี่เป็นถ้อยคำของพระวังคีสะซึ่งอยู่ใน พระไตรปิฎกเล่มนี้นะ ส่วนในเรื่องราวของ วิชาชีวิตที่เราจะได้คุยกันนะตามคำสอนของครูบาอาจารย์นะว่าสิ่งที่เราพึงจะให้มันมีอยู่ในจิตใจของเราให้มันครอบครองจิตใจของเราให้ได้เป็นอุปนิสัยประจำก็คือ กุศลธรรมนะให้เราเป็นผู้ที่มีกุศลธรรมท่านบอกว่าชีวิตเนี่ยมันสั้นนัก นะชีวิตนี้มันมีคุณค่าที่เรา พึงจะต้อง พึงจะต้องแบบ สั่งสมคุณงามความดีนะดูแลจิตของตัวเองให้ดีนะระวังที่จะส่งจิตออกนอกนะออกนอกตัวเราเนี่ยเพราะส่วนใหญ่แล้วตัวเราก็จิตก็ไปไหน มาไหนเราไม่ได้ มีสติระลึกรู้นะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ครูบาอาจารย์ได้ สอนสั่งมานะว่า ระวังจิตส่งออกนอกนะ จิตนั้นเป็นสมบัติของเราตัวเราเองโดยแท้เลยนะทุกคนมีจิตนะแต่ว่าบางทีเราลืมดูแลจิตเรานะเราจะสุขจะทุกข์มันก็อยู่ที่ จิตใจเรานี่แหละนะเพราะฉะนั้นในถ้อยหลักในหลักธรรมคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของหลักธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่ว่าให้เรานั้นเนี่ยอยู่ในหลักของมัชฌิมาปฏิปทาการเดินการเดินสายกลางการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปดต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือในรูปของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นเนี่ยเป็น อนัตตาต่างๆที่เราพึงจะไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ขอให้เราได้รู้ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็ย่อมดับไปเป็นธรรมดาที่เป็นถ้อยคำที่เป็นคำสอนของพระองค์ที่ทำให้พระอัญญาโกณฑัญญานั้นเนี่ยบรรลุเป็นพระโสดาบันเพราะนั้นการที่หลวงพี่ได้ไปงานศพต่างๆก็จึงทำให้ได้ เป็นข้อปองสังเวชว่าชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็เท่านี้จริงๆนะเพราะนั้นขอให้เรานั้นเนี่ยได้มีกุศลธรรมนะอยู่ในหัวจิตหัวใจของเรานะ ปฏิบัตินะยึดมั่นนะว่าเอ่อ สิ่งที่ เป็นสติของเราไม่ว่าจะขณะยืนก็ดีเดินก็ดีนั่งก็ดีนอนก็ดีเนี่ยขอให้เรามีสติระลึกรู้นะอยู่เสมอถ้าหากว่าจิตเรา สติดีจิตก็จะสงบได้เมื่อจิตสงบ มันก็จะเป็นทางไปสู่สติปัฏฐานสี่ นะคือเห็นในกาย ในเวทนา ในจิตแล้วก็ในธรรมเช่นกฎไตรลักษณ์ของความเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาเป็นต้น นะหรือแม้แต่การดำรงชีวิตนะไม่ว่าเราจะทำอาชีพใดก็ตามอย่างอาชีพเป็นหมอ อาชีพเป็นหมอก็ต้องมีเมตตาที่จะดูแลรักษาคนไข้อาชีพครูก็เช่นเดียวกันนะที่เมื่อกี้ในใน กิ่งศีลสูตรที่พระพุทธองค์ตรัสกับพระสารีบุตรว่า เราจะต้องเคารพครูเนี่ยเพราะว่าครูเนี่ยเป็นผู้ที่มีเมตตามีพรหมวิหารธรรมนะเพราะฉะนั้น เราต้องมีความกตัญญูกตเวทีแพทย์ก็ดีครูก็ดีนะผู้รับเหมาก่อสร้างก็ดีเนี่ยนะในการที่จะคิดคำนวณวัสดุนะก็ต้องดู ความเป็นมาตรฐานเพราะว่าถ้าหากว่าเราไปคิด ค่าวัสดุ นะการใช้วัสดุที่ไม่มีคุณภาพหรือคุณภาพรองลงมาซึ่งราคามันถูกลงและตัวนั้นมันเป็นแบบเงินทอนเนี่ย มันก็อาจจะทำให้แบบว่าผลงานที่ออกมาเนี่ย พังลงมาได้เหล่านี้เป็นต้น หรือแม้แต่ผู้พิพากษาผู้พิพากษาเนี่ยจะมีหลักธรรมอยู่เลยว่าจะต้องเอ่อ การตัดสินคดีเนี่ยจะต้องไม่มีมโนคตินะ ไม่มีไม่มีโลภะโทสะโมหะไม่ไม่ตัดสินด้วยด้วยความเห็นแก่มิสินจ้างไม่ตัดสินเพราะความรักไม่ตัดสินเพราะความโกรธอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะเราก็พึงจะต้องปฏิบัตินะตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้แต่ในเรื่องของหิริสูตรที่เราจะต้องนำความเพียรมาใช้บังคับเพราะว่ากว่าจะมาเป็น ผู้พิพากษาได้เนี่ยโอ้ก็ต้องจบนิติศาสตร์จบเน เป็นประกอบอาชีพสองปีทางกฎหมายสองปีถึงจะมาเป็นผู้พิพากษาได้ มันก็ยากนะเดี๋ยวนี้คนสอบก็เป็นหมื่นน่ะ นะแล้วรับก็เพียง ร้อยคนหรือห้าสิบคนนะแล้วแต่คะแนนจะถึงหรือไม่ถึง หรือเป็นหมอเงี้ยคนที่จะเป็นหมอได้มันก็ต้องมีความเพียรในการอ่านหนังสืออย่างมากมายเพราะฉะนั้นความเพียรนั้นมันก็นำมาซึ่งความสุขความเจริญต่างๆเหล่านี้เป็นต้น หรือหรือแม้แต่การเป็นทนายความ การเป็นทนายความเนี่ยการซักคดีเนี่ยนะเราก็ต้องซักคดีด้วยความสุภาพอย่าไปซักคดีแบบว่า เออเหมือนกับเป็นการด้อยค่าพยานของอีกฝ่ายหนึ่งมันจะก่อให้เกิดความเครียดแค้น แล้วการเบิกความของพยานอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นปรปักษ์ต่อเราเลยแต่ถ้าเรามีความเป็นมิตรซักความด้วยความเป็นมิตรเนี่ยนะ บางทีก็จะเป็นผลประโยชน์ ต่อรูปคดีของเราแม้ถึงว่าแม้ถึงว่าเขาจะเป็นฝ่ายตรงข้ามเราก็ตามเพราะนั้นพึงบุคคลนั้นในถ้อยคำที่พระวังคีสะได้กล่าวว่า พึงกล่าวถ้อยคำที่ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนแล้วก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นเป็นวาจาสัตย์นะ และสรรเสริญพระวาจาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นวาจาที่สูงสุดเป็นวาจาที่เกษมเป็นวาจาที่เพื่อ บรรลุพระนิพพานเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นในการดำรงชีวิต นะที่เราพึงจะต้องดูแลจิตของเราให้ดีเพราะจิตแท้นั้นเนี่ยจิตเดิมแท้นั้นมี มีมี จิตเดิมแท้มีความผ่องใสนะมีความผ่องใสเหตุที่จิตมีความขุ่นมัวเพราะว่ามีอุปกิเลสเข้ามาครอบงำเท่านั้นเองเพราะนั้น สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะก็พึงที่จะได้ให้กุศลธรรมหลักธรรมสัจธรรมนั้นเนี่ยเจริญงอกงามอยู่ในจิตใจของเราเพราะว่าอย่างที่ครูบาอาจารย์บอกว่าชีวิตนั้นเนี่ยมันมันสั้นมันมีน้อยแต่มันมีคุณค่านั้นเราพึงที่จะสร้างวาสนาบารมีให้กับ ตัวเองอย่างดีนะมีสติปัญญาที่จะ รักษาสุขภาพกายสุขภาพใจนะให้กุศลธรรมเนี่ยเข้ามาครอบครองในจิตใจของเราและการปฏิบัติธรรมนั้นเนี่ยก็ปฏิบัติตามสมควรแก่ธรรมนะไม่หนักจนเกินไปจนถึงกับเจ็บป่วยอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะพยายามรักษาจิตให้มีความสงบให้ได้นะ ให้ธรรมะนั้นเนี่ยมันเจริญงอกงามอยู่ในในจิตใจของเรานะ มองอะไรเนี่ย ก็มองด้วยความลึกซึ้งนะมองด้วยความ เเห็นใจมองด้วยความเข้าใจมองด้วยความ เมตตาต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะแล้วตัวเราเองนั้น การทำสมาธิเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในเรื่องของทานศีลภาวนาเนี่ยครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่า ทานนั้นเนี่ย อานิสงส์น้อยกว่าศีลสิบเท่าบางท่านก็บอกเป็นร้อยเท่าบางท่านก็บอกพันเท่านะ รักษาศีล ก็ ร้อยเท่าก็เท่ากับภาวนาเท่าเดียวเพราะนั้นการเจริญภาวนานั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีงามซึ่งเราน่าจะฝึกภาวนากันสักวันละห้านาทีสิบนาทีก็ได้นะเพื่อให้มันเกิดความ สงบใน จิตใจของเรานะและอธิษฐานนะเพื่อที่จะวน พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นใน กิงสีลสูตรที่ พระสารีบุตรได้กราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเนี่ยนะก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ในหน้า หน้าสองร้อยสิบแปดนะกิงสีละสูตรนะว่า พระสารีบุตรทูลถามด้วยพระคาถาว่านรชนมีปกติเนี่ยมีพึงมีความประพฤติอย่างไรผู้เจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่านรชนพึงประพฤติอ่อนน้อมต่อบุคคลผู้เจริญนะคืออ่อนน้อมอ่ะ และเมื่อไปหาครูไปหาครูครูอาจารย์ก็ต้องรู้จักกาลเทศะรู้จักการก็คือรู้จักกาลเทศะ นะรู้จักขณะฟัง นะฟังก็พึงระลึกถึงเนื้อความ นะธรรมะความสำรวมนะและพึงประพฤติโดยเอื้อเฟื้อด้วยดีดูแลครูบ้างตอบแทนบุญคุณครูบ้างถ้ามีโอกาส อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของก็ได้เพียงแค่ความเคารพความระลึกถึงนี่ก็ถือว่าเป็นสุดยอดแล้วนี่คือในเนื้อหาของกิงสีละสูตรนะซึ่งอยู่ในหน้าสองร้อยสิบแปดส่วนในเรื่องของหิริสูตรนะหิริสูตรนะก็จะเป็นเรื่องราวของความเพียรนะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงทรงตรัสนะว่าความเพียรอันเป็นเหตุกระทำความปราโมทย์นะนำความสรรเสริญมาให้คือเมื่อเราทำความเพียรเราทำความดีมีความขยันหน้าที่การงานก็เจริญรุ่งเรืองนะเราก็ย่อมได้รับการสรรเสริญนำสุขมาให้นะเราก็มีความสุขอุดมสมบูรณ์พลานิสงส์อันนำธุระสมควรแก่บุรุษ ไปอยู่ย่อมเจริญนะบุคคลที่ดื่มรสแห่งความอิ่มเอิบในธรรมนะ ดื่มรสอันเกิดแต่ความสงัดและรสแห่งความสงบแล้วคือการอยู่ในความสงบความสงัดแล้วเนี่ยย่อมเป็นผู้ไม่มีความกระวนกระวาย เพราะฉะนั้นคนเจ็บป่วยเนี่ยถ้าหากว่าพยายามที่จะทำใจให้สงบ ได้ คิดว่าเออมันเป็น คืออันนี้มันต้องฝึกนะมันไม่ใช่ว่าจะทำได้เลยอย่างฟังหลวงพี่แล้วจะทำได้เลยหรือหลวงพี่เองก็ก็ตามมันก็ต้องฝึกเหมือนกันไม่ใช่ว่าพูดแล้วหลวงพี่จะทำได้มันก็ไม่ใช่นะเพราะบางทีแบบว่าถ้าหากว่าพูดพูดอยู่เนี่ยแล้วยุงเกาะอยู่ตรงเนี้ยกัดอยู่ตรงเนี้ยตัวนึงเนี่ยแล้วให้ปล่อยอยู่เงี้ยโอ้โห ถึงเป็นพระก็แย่เหมือนกันนะขนาดแค่นิดเดียวแค่ยุงกัดอ่ะเพราะนั้นมันต้องฝึก ถ้าเราฝึกได้เหมือนอย่างที่หลวงพี่เคยเคยบอกว่าพระสารีบุตรได้ไป โปรด อนาถาบิณฑิกาเศรษฐีก่อนที่จะเสียชีวิตอ่ะว่าให้ละวางในเรื่องขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณละให้หมดละในเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงให้หมดละในเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจให้หมด ละในเรื่องของธาตุ ดินน้ำลมไฟจิตวิญญาณละให้ได้หมดวางเฉยให้ได้หมด แล้วจะตายแบบไม่ทุกข์ทรมานเพราะถ้าตายแบบทุกข์ทรมานกระวนกระวายกระสับกระส่ายเนี่ยบางทีมันไปสู่ ทุคติภูมิ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายได้ถึงแม้จะทำบุญมาแต่ว่า ผลแห่งบุญเนี่ยการที่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นสุนัขสุนัขมันก็มีหลายประเภทสุนัขบางประเภทก็อยู่ห้องแอร์มีอาหารทานอย่างดีเพราะว่าเจ้าเจ้าของเป็นคนรวยรักเลี้ยงดูอย่างดีแต่สุนัขบางตัวไม่เคยทำบุญมาก็เป็นสุนัขข้างถนนสุนัขจรจัดที่ เอ่อ ต้องวิ่งหนีเจ้าถิ่นมาเรื่อยอ่ะนะ คือสุนัขก็มีภาษาของมันนะถ้ามันมันเป็นมิตรกับเราเนี่ยหางมันจะชี้แล้วมันก็จะกระดกแบบว่ากระส่ายกระส่ายอ่ะนะเหมือนเอาเคารพอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบว่าหางมันตกลงเนี่ยแสดงว่ามันกลัวเหมือนกลัวเจ้าถิ่นนะหลวงพี่จะเห็นแบบสุนัขที่แบบว่าแบบโดนเจ้าถิ่นไล่เนี่ยหางจะลู่ลงไปอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น แต่ยังไงก็ตามเนี่ยเราก็อย่าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเลยขออย่างน้อยก็ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาเวียนว่ายตายเกิดใหม่ก็ยังดีเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของจิตสุดท้ายเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญนะเพราะฉะนั้น การที่อยู่ในความสงบสงัดนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แก่ตัวเรานะแก่จิตสุดท้ายของตัวเราส่วนในถ้อยคำของ พระวังคีสะนะก็จะมีอยู่ในพระไตรปิฎก เล่มนี้เช่นเดียวกันนะว่า ลำดับนั้นแลท่านพระวังคีสะได้กล่าวถ้อยคำนะว่า บุคคลพึงกล่าววาจาไม่เป็นเหตุให้ตนเดือดร้อนนะอย่าไปกล่าวว่าร้ายคนอื่นให้เขาต้องมาฟ้องคดีเราและเพราะว่าเดี๋ยวนี้ศาลก็ถึงกับตัดสินจำคุกไม่รอลงอาญาและอันไม่เป็นเหตุเบียดเบียนผู้อื่นคือไม่ไปกล่าวให้ร้ายคนอื่นเขาทำให้เขาแบบหมดหนทางหากิน บุคคลพึงกล่าวแต่วาจาเป็นที่รักอันชื่นชมนะ ในคำสัตย์ที่เป็นอัฏฐะและเป็นธรรม วาจาที่พระพุทธองค์ทรงตรัสเป็นวาจาเกษมเพื่อบรรลุพระนิพพานเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์ วาจานั้นแหลเป็นวาจาสูงสุดกว่าวาจาทั้งหลายนะวาจาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นพระศาสดาของเรานั้นเนี่ยถือว่าสูงสุดนะเหนือกว่าวาจาทั้งหลายทั้งปวง ในวันนี้ได้มาที่น้ำตกวังบัวบานมีความเล่าขาน นานหนักหนา ถึง ครูบัวบานที่เคยสิ้นชีวาที่วังบัวบานนี้หนาตำนานธรรม ในวันนี้ได้มากล่าวในพระไตรปิฎกได้สาธกในเล่มที่สี่สิบเจ็ดนั่นเป็นเรื่องราวของเอ่อถ้อยคำที่พระสารีบุตรได้กราบทูลถามพระศาสดาเช่นนี้พลันว่านรชนนั้นพึงกระทำตน กันอย่างไร พระพุทธองค์ทรงตรัสว่านรชน ผู้ปกติ พึงมีความอ่อมน้อมถ่อมตัวเป็นนิจย่อมดีนั่น ในยามที่เข้าหาครูที่ผูกพัน พึงมีความนอบน้อมนั้นและตั้งใจ มีความสำรวมในกิริยาท่วงท่าและวาจา อย่างดีนั่น ประพฤติเอื้อเฟื้อต่อครูบ้างย่อมดีพลัน สิ่งเหล่านี้นั้นอยู่ในกิงสีและสูตรเอ่ย ส่วนหิริสูตรนั้นเป็นเรื่องราวตามคำสอน ที่องค์พระ บวร ผู้มาดมั่น ได้ตรัสถึงความเพียรมีคุณอเนกอนันต์ทำให้เรามีความสุขความเบิกบานนั้น ช่างงดงามผู้ที่รู้ถึงความสงบความสงัด ย่อมหมดจากความ เป็นผู้กระวนกระวายเช่นนี้นั่น ขีดสุดท้ายที่ดับไปด้วยความสงบสงัดและดีพลันย่อมไปสู่ สุคตินั้นอย่างแน่นอน ส่วนในถ้อยคำของพระวังคีสะเจ้า ซึ่งเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้มาดมั่นได้กล่าวถึงถ้อยคำ ที่งามพลันว่าบุคคลทั้งหลายนั้นพึงกล่าวถ้อยคำที่ดีงามอย่ากล่าวถ้อยคำที่ทำให้ตนต้องเดือดร้อน หรือ กล่าวถ้อยคำ ตัดรอนศักดิ์ศรีผู้อื่นนั่น กล่าวถ้อยคำสัตย์ และมีประโยชน์ย่อมดีพลัน คำตรัสขององค์พระศาสดานั้น สูงสุดจริง ชีวิตนี้แสนสั้น กันยิ่งนัก มีคุณค่าจากที่เราคึงมาดมั่นสั่งสมบุญกุศลกุศลจิตที่ดีพันดูแลจิตของตนนั้นให้เบิกบาน ในปฐมเทศนา องค์พุทธะ ได้ทรงตรัสถึงเรื่อง ไตรลักษณ์เช่นนี้นั่น อริยมรรคมีองค์แปดเช่นนี้พันรวมถึงการเดินทางสายกลางนั้น ช่างงดงาม ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นย่อมดับไป โกณฑัญญะหัวไวเป็นหนักหนา ได้ฟังพระดำรัสเช่นนี้นาบรรลุพระโสดาบันในทันที พระพุทธองค์ทรงตรัสขึ้นมาว่า โกณฑัญญะโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ ขอเธอจงอย่าได้รีรอมันฝึกฝน สมาธิจิตให้ดีพลัน พึงบริกรรมทั้งยืนเดินและนั่งนอน ไม่ อาทรความเหนื่อยล้าย่อมดีนั่น อริยสงฆ์ในประเทศไทยทั้งหลายพลัน ที่บรรลุ ขั้นญาณสูงนั้น ปฏิบัติด้วยความเพียรทั้งยืนเดินนั่งนอน ท่าน บริกรรมโดยตลอด ไม่เคยจอด ความเพียรเช่นนี้นั่น ขอให้เรามีจิตเดิมแท้ ที่ดีพัน สร้าง วาสนาบารมีของตนนั้น ให้งดงาม ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกในเล่มที่สี่สิบเจ็ดในเรื่องราวของกิงศีลสูตรที่พระสารีบุตรกราบทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องราวของหิริสูตรที่พระองค์ทรงตรัสในเรื่องของอานิสงส์ของความเพียรถ้อยคำของพระวังคีสะที่เตือนอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายว่าอย่ากล่าวถ้อยคำที่ไปทำร้ายผู้อื่นขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องท่านท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราและดวงวิญญาณของคุณครู บัวบานชัยวงแก้ว ซึ่งสิงสถิตอยู่ณที่วังบัวบานแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้ท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้ และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร